ช่วยด้วยเอาช่วยข้าด้วย ลงไป เดี๋ยวเป็นหน้าที่พวกเราเอง หยุดนะพวกเจ้าเตรียมตัวตายได้เลย
คาเมล่าแมน ถอยไป
เจ้าเตรียมตัวตาย
เก่งมากจ้า เดี๋ยวเจออาวุธมีดของข้า
อ๋อตาของข้า ตาของข้าบอดแล้ว
มาที่รักไปกับข้า